ตอนนี้เราอยู่ที่ลานพารากอนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณริมน้ำนะครับ นี่เลย เขาก็จะมีแบบการประดับไฟ ตกแต่งกันเรียบร้อยนะ นี่คือ ด้านริมน้ำนะ ก็จะแบบเป็น feel ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบกรุ๊ปทัวร์ต่างๆมานะ มีกรุ๊ปทัวร์ของ เหมือนแบบชาว ทางแขกนะครับ แล้วก็มีกรุ๊ปทัวร์จีนนะครับ แล้วก็คนไทยอะไรเงี้ยนะที่มากัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณ1 ทุ่มนะครับนี่คือแบบว่าบรรยากาศดีมากเลย เขาก็จะมีแบบว่าเป็นจุด ประดับไฟตกแต่งอะไรนะครับ อันนี้คือ ไฟเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะมาอีกทีหนึ่งรอบ2 ทุ่มนะ มันมี เหมือนน่าจะมีประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน3รอบนะรอบแรกอาจจะประมาณ6 โมงครึ่งรอบที่2น่าจะประมาณ2 ทุ่มรอบที่3น่าจะ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่านะ ไม่มั่นใจเรื่องของรอบการแสดงเท่าไหร่ก็จะน่าจะประมาณนี้นะฮะทุกคนเพราะว่าเขาก็จะมีการเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วแต่แบบช่วงเวลาเขานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรือตัวนี้มาจอดรอดูแล้ว แสดงว่าอีกไม่นานน่าจะเริ่มละเพราะว่าเรือ ตรงนี้มาจอดอ๋ออันนี้คือเรือเขามาจอดรอรับลูกค้านี่เขาไม่ใช่ว่า <laughs> เขาไม่ใช่มาจอดดูเนี่ยลูกค้าคนเยอะมากเลยนะเมื่อสักครู่คือคนเต็มตรงนี้เลย แต่ว่าอันนี้คือเขาขึ้นเรือนะครับเพื่อที่จะมันมีขึ้นเรือที่ เอเชียทีคนะครับ แล้วก็มีขึ้นที่ไอคอนสยามด้วยนะครับ อันนี้คือเรือเนี่ย ด้านนู้นก็มีเรือมาด้านนี้ก็มีเรือมาแบบเรือมารับลูกค้าที่จะไปล่องเรือนะครับ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นริเวอร์ซิตี้ที่เรามานะครับ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับว่าแบบ การแสดงระบำน้ำพุจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยสวยมากไฟ
ตระการตา ภายใต้คอนเซ็ปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ3 เจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม
ตอนนี้กำลังจะมา
Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand,
เริ่มจะกลับ รอด้านหลัง มีคน ยืน
ICONSIAM proudly presents the iconic multimedia water features, the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia,
จริงๆมาถึงด้านหน้านี้ได้เลย เพราะว่าด้านหลังก็จะ ไปเห็นเรือ จริงๆ ถ้าอยู่ด้านหน้า ก็ดีมาก แต่ว่าตรงข้างหน้าอยู่ใกล้ๆก็
which is the longest in Southeast Asia.
ได้แค่ เพราะว่าถ้า
Under the concept Empowering the Joy,
พูด เหมือนว่าปล่อยขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องแบบขยับมาด้านหลัง
Spark New Smiles with a fun music box
เรือตรงนี้เขาก็รอดู
perfectly combines the outstanding of various musical rhythms to create magic every day
เพราะว่าเรือเขา ออกน่า จะออก2 ทุ่ม รอดูอันนี้ จบก่อนน่าจะเดิ
with a world-class entertainment experience and expand happiness energy throughout the River Park,
น นะ เดี๋ยวเรารอนะ น่าจะแสดงครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ICONSIAM.
尊敬的客户到达目的的暹罗天地，强调曼谷和泰国的旅游目的的暹罗天地，The Iconic 多媒体声光树影表演是东南亚地区最强的喷泉。新概念 Empowering the Joy，充满乐趣的八音盒，融合三代，完美结合各种音乐节奏，
มีระวังการประกาศเดี๋ยวเราไปประกาศ
地图书特点，每天创造魔法用娱乐，世界级的娱乐体验，创造幸福华丽。来暹罗天地山欢。
และนั่นก็คือบรรยากาศของการแสดงระบำน้ำพุไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปในห้างแล้วก็ <laughs> นั่งรอมาชั่วโมงหนึ่งทุกคนเขามีรอบ6:30แล้วก็มี2 ทุ่มนะ แต่คิดว่า อาจจะมีอีกหนึ่งรอบ3 ทุ่มนะ อันนี้ถ้าใครมาก็ ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ แต่รู้ว่ามี6:30กับ2 ทุ่มแล้วแหละ เพราะว่าเรานั่งรอจนถึง2 ทุ่มพอเรามาถึงประมาณแบบ6 โมงเกือบทุ่มอ่ะ แล้วเขาแสดงเสร็จไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปในห้างแล้วนะครับ แล้วก็ตอนขากลับเราจะกลับด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีทองนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซนสุขสยามเหมือนเดิมนะครับโซนสุขสยามตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นจีแหละ แล้วก็ มีแบบร้านขายของกินเยอะมาก <laughs> โซนสุขสยาม ของกิน ละลานตา เดี๋ยวฉันก็จะไปหาของกินแล้วก็เดินออกไปด้านหน้าเพื่อขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็พามาดูน้ำพุเนาะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ หวังว่า จะชอบเด้อ บ๊ายบาย